ด้อมส้มย้อนแย้งอวยพิธาไม่เห็นด้วยไล่หมอพรทิพย์แต่ตามด่าฝั่งตรงข้ามค่ะ จากกระแสดราม่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่เดินทางไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์นะคะแต่ถูกเจ้าของร้านอาหารคนไทยไล่ออกจากร้านขณะที่เดินทางไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเรคยาวิกทั้งนี้ก็มีคนดังหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเช่นตั๊กมยุรานักแสดงและพิธีกรแนวหน้าของเมืองไทยได้มาแสดงความคิดเห็นบนอินสตาแกรมต่อประเด็นดังกล่าวบอกว่าไม่ดีเลยเป็นการกระทำที่แย่มากลูกค้าทุกคนต้องเท่าเทียมกันหมดหมอมาเป็นลูกค้าคุณไล่แบบนี้ได้หรอหัดรู้จักแยกแยะแล้วเก็บอารมณ์บ้างคุณจะเจริญขึ้นขอโทษที่ไม่ใช่พวกใครทั้งนั้นแต่รักความถูกต้องและเป็นกำลังใจให้คุณหมอค่ะแผ่เมตตานะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะบอกว่าคุณตั๊กมยุรานั้นหิวแสงค่ะด้านหมออ้ำอิราวัตรนักเคลื่อนไหวคนดังก็ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องนี้บอกว่าผมไม่ได้ชื่นชอบคุณหมอพรทิพย์และเชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่ชอบเช่นกันแต่สิ่งที่ผมทำได้คือไม่สนับสนุนผลงานของเขาไม่ติดตามและไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดและทำเพราะเสียความเชื่อมั่นไปตั้งแต่เรื่อง GT 200 วันนี้ได้มาเห็นคลิปคนไล่หมอพรทิพย์คลิปนี้ผมควรจะสะใจดีใจสาแก่ใจแต่บอกตรงๆผมรู้สึกอีกแบบกับรู้สึกว่าวิธีที่ผู้ถ่ายคลิปการกระทำต่ออีกคนมันไม่ใช่วิธีที่น่าชื่นชมโดยเฉพาะเรื่องของสิทธิ์เรื่องเส้นบางๆระหว่างการแบนการละเมิดสิทธิ์รวมไปถึงบรรยากาศความบ้าคลั่งความเกลียดชังความแตกแยกของความเชื่อทางการเมืองส่งผลให้แสดงออกแบบไร้อริยะเหมือนตื่นขึ้นมาในยุคตะโกนในโรงหนังยุคตบมือดังสนั่นยุคที่เสียงนกหวีดแห่งมายาคติกึกก้องกังวานบนแผ่นดินไทยอีกครั้งซึ่งหมออ้ำก็โดนชาวโซเชียลตำหนิไม่ใช่น้อยเนี่ยต้องการโพสต์ว่าเอาหลอกทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันทำเอาด้อมส้มต้องเบรกดังเอียดค่ะเพราะนายพิธาก็ไม่เห็นด้วยกับการแสดงออกในครั้งนี้นะคะโดยมีการให้สัมภาษณ์ว่าทั้งในฐานะนักการเมืองและส่วนตัวตนอยากจะเชิญชวนทุกคนมาสร้างสังคมที่อดทนอดกลั้นแสดงออกอย่างอดทนอดกลั้นมีวุฒิภาวะเชิญชวนให้มาสร้างระบบพรรคการเมืองที่ตรงไปตรงมาและมีรูระบายในการกำจัดความขัดแย้งส่วนตัวแล้วตาต่อตาฟันต่อฟันก็ไม่ได้ช่วยอะไรตนเป็นนักการเมืองเข้าใจเวลาลงพื้นที่ต่างจังหวัดหรือเวลาไปพบกับครอบครัวก็เจอการแสดงออกของประชาชนที่คล้ายๆกันตนเข้าใจว่าตนเป็นบุคคลสาธารณะแต่การอนุญาตให้แสดงออกโดยไม่คำนึงถึงระบบก็น่าเสียดายจากการที่ตามข่าวมาคู่กรณีที่เกิดขึ้นเป็นคนที่ไม่ชื่นชอบคุณหญิงพรทิพย์และเกิดจากระบบที่ไม่ตรงไปตรงมาและระบบทำให้เกิดความขัดแย้งมาจากเสียงประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งและเสียงในสภาที่มาจากการเลือกตั้งที่ไม่ตรงไปตรงมาและเกิดความอึดอัดที่ต้องระบายออกผมก็เข้าใจพี่น้องประชาชนที่อดทนอดกลั้นและรู้สึกไม่สบายใจกับการเข้าสู่อำนาจของการเมืองไทย และระบบการเมืองที่ผ่านมา ก็อยากให้ระบบมันดี ถ้าระบบมันดี เรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะน้อยลง เพราะว่ามีรูระบายในระบบ แต่ในส่วนของบุคคลความมืดไล่ความมืดไม่ได้ แต่ต้องเป็นความสว่าง จึงอยากให้ช่วยกันสร้างสังคมที่อดกลั้น อดทน และมีวุฒิภาวะระบบที่เสถียรทำให้เกิดความอึดอัดส่วนตัวน้อยลง งานนี้ก็ทำเอาชาวด้อมส้มกรี๊ดกันแตกมากมายเนี่ยแล้วบอกว่านายพิธาเนี่ยหล่อมากๆเลยหล่อแล้วเนี่ยก็หล่อเข้าไปอีกนะคะตอบแบบพระเอกจริงๆ จึงทำให้โซเชียลบางส่วนมองว่าที่ฝั่งคนคิดต่างกับตัวเองไม่เห็นด้วยกับกรณีที่ไปโจมตีเขา แต่พอเป็นฝั่งพวกตัวเองกลับอวยไม่ลืมหูลืมตา ซึ่งมันดูย้อนแย้งเป็นอย่างมากนะคะโดยทางหมออ้ำเองเนี่ยก็ได้มีการบอกไว้ด้วยว่าเอาสิเมื่อวานใครด่าผมไว้โพสต์เรื่องหมอพรทิพย์เอาหล่อฝากด่าพิธาด้วยนะ